สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปาวลีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้าน เรียกว่าเป็นคู่รักที่ชื่นชอบในการใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติมากๆเลยค่ะสำหรับสาวเปาวลีพรพิมลและสามีเอิร์ธการกิจการที่ตั้งแต่ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันนั้นความน่ารักของคู่นี้ไม่ลดน้อยลงไปเลย แถมเปาก็ยังสวยมากขึ้นอีกด้วย เดินทางไปท่องเที่ยวบ้านเกิดที่สุพรรณกันอยู่บ่อยๆ โดยทางบ้านของเปาวลีนั้นยังเป็นบ้านสวนติดทุ่งนาให้บรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่เอามากๆ ซึ่งสามีก็อยู่ง่ายกินง่ายไม่แพ้กัน ล่าสุดเปาวลีนั้นได้ออกมาอวดสมาชิกใหม่ของบ้าน เจ้าแกะขาว3ตัวสุดน่ารักพร้อมลงแคปชั่นว่าสมาชิกใหม่ของบ้านทองคำแหวนเพชรแหวนพลอยแม่ แฮชแท็กเปาวลีแฮชแท็กเปาวลีแฟมิลี่ ขอร้องล่ะอย่ากินต้นมะม่วงแม่ข้าเลยแฮชแท็กทองคำแฮชแท็กแหวนเพชรแฮชแท็กแหวนพลอย พร้อมแคปชั่นอีกอย่างหนึ่งว่าเด็กเลี้ยงแกะแฮชแท็กเปาวลีฟาร์มงานนี้ดูเหมือนว่าคุณสามีจะสนุกสนานและชื่นชอบเจ้าแกะ3ตัวเอามากๆ ค่อยพาไปกินหญ้าเดินเล่นดูแลเป็นอย่างดีเรียกว่าเห่อเจ้าแกะน้อยไม่เบาเลย ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ